สวัสดีค่ะ พี่ Jax Phoenix นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะกินหนังปลาแซลมอนอบกรอบนะคะนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์และอังกฤษนะคะ หนังปลาแซลมอนของเราเมื่อก่อนมีอยู่แปดรสนะคะ รสไข่เค็มกะเพราไข่เค็ม ดั้งเดิมรสพริก ลาบ ลาบหม่าล่า ต้มยำ รสกระเทียมพริกไทย เมื่อก่อนมีแปดรสเต็มเลยนะคะ แต่หลังจากที่มีโควิดนะคะ หนังปลาไม่พอผลิตนะคะ หนังปลาไม่พอผลิต แล้วก็เขาก็เลยทำรสที่คนไทยชอบและก็ถูกปากนะคะ ที่แบบไม่ต้องพริกแพงมากกินด้วยทั้งเด็กผู้ใหญ่กินเขาเลยทำในรสกลางๆ ถ้าคนชอบเผ็ดเลยก็เป็นพริกนะคะ แล้วก็ ไข่เค็ม ก็อร่อยมากมันด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือหนังปลารสธรรมชาติดั้งเดิม อันนี้กินกับข้าวต้มก็อร่อย กินธรรมชาติก็อร่อย จะรบจะได้รับรู้ถึงรสชาติของหนังปลาที่แท้จริงอร่อยมากๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เป็นหนังปลาแซลมอน อันนี้นะคะคุณจะได้รับโอเมก้าสามเต็มๆนำเข้ามาเป็นหนังปลาแซลมอน เอาไปตากแดด เอาไปทอดแล้วอบรีดน้ำมัน แล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วก็อีตัวนี้นะคะรสไข่เค็ม อร่อย คนไหนเคยซื้อแล้วก็ซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้คือรสธรรมชาติหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้รสพริกนะคะร้อย สี่เอ้ยร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ วันนี้พี่จะทานให้ดูนะคะ จะทานรสพริก อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เอ้ยเผ็ดๆ หวานๆ นี่เลย เดี๋ยวพี่จะกินให้ดู นี่ อร่อยชอบ โอ้ยแหก ต้องไปทำติมิแล้วแหละ เพราะว่าตกใจมาก็หีแหกหีแหกตลอดนะคะ อร่อยมาก ไอคอมชอบกินนะ กินกับมาม่า ซื้อมาม่าซื้ออะไรมากินนะ ไอคอมกินนี่ด้วย ไอฮอปไอฮอปกินชอบกินรสไข่เค็ม เอาไปวางปุ๊บหมด ตื่นเช้ามา เอาไปวางกลางคืน แล้วเข้าบ้านไอฮอปมานอนแล้วมันตื่นเช้าก่อน มันกินตอนเช้าหมดเลย คนไหนเคยกินแล้ว คอมเมนต์บอกความรู้สึกให้พี่หน่อยนะคะ อันนี้รสพริกนะ อืม อร่อยชอบ อืม หาซื้อได้ที่เพจตลาดนัดหัวดอนะคะหรือทุกเพจนะคะที่เขาขายกันนะคะ บางคนก็รับไปขายก็ซื้อกับตัวแทนได้ทุกคนนะคะ ไม่ได้เรียกว่าตัวแทนนะสิกับแม่ค้ารายปลีก ใช่ไหม เขาไม่ได้มาเป็นตัวแทนไม่ได้มาเป็นเสียอะไรอ่ะก็มารับซื้อไปขาย ก็ได้ อืม บ๊ายบายนะคะ